ทุกสื่อทุกสำนัก
ครับผม
บอกว่าเมืองทองเป็นรองบุรีรัมย์ไล่ตั้งแต่โค้ชกองหลังมิดฟิลด์กองหน้าเป็นรองหมดทุกตัวรู้สึกไงฮะ
ครับผม ผมคิดว่าพรุ่งนี้ต้องดูพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ครับ
เกมออกมาแล้วอาจจะเป็นต่อก็ได้
อ่า
วัดอะไรมากไม่ได้กับตัวผู้เล่น
อ่า
ครับผม
หลายๆสื่อบอกว่าเรายังไม่ดีพอที่จะไปเทียบชั้นบุรีรัมย์ฮะ
จะเห็นได้ว่าเราไปเล่นไทยลีกกับเขาเราก็สู้เขาได้
ครับศักดิ์ศรีของแชมป์ไทยลีกเราเกรงกลัวไหมฮะ
ไม่เกรงกลัวครับ
ครับ
ไม่มีอะไรเกรงกลัวเพราะว่าเขาเพิ่งได้แชมป์เป็นครั้งแรกแต่เราเมืองทองได้มาถึง2ครั้งละ
แล้วศิวรักษ์ล่ะครับที่เขาไม่เสียประตูให้ใครง่ายๆเลยฮะ
เขาอาจจะเสียให้ผมก็ได้ครับพรุ่งนี้
ก่อนอื่นดีใจด้วยนะครับผลโหวตของ go.com ตอนนี้นำโด่งเลยแล้วเขาจะประกาศผลวันที่ 10 ก็คือวันนี้ก็น่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดานี่แหละครับรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ดีใจครับ
ครับ
ส่วนตัวก็แบบ
อืม
ดีใจที่แบบว่าเหมือนเรามีผลโหวตมีแค่เข้าไปติดให้ได้โหวตอะไรเงี้ยผมก็ดีใจแล้วแต่แบบ
ครับ อ่า
ถ้าไม่ก็ไม่ได้หวังผลว่าแบบผมต้องเป็นได้รางวัลอะไรเงี้ยเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าแค่เข้าไปติดผมก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้ว
อ่า อ่าฮะอย่างน้อยถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นแค่ผลโหวตจากแฟนบอลนะแต่มันก็คือหนึ่งการันตีที่ทำให้หลายคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับมันก็เหมือนเป็นแบบว่า ทำให้เราแบบเป็นมาตรฐานอะว่าแบบ เราก็มีฝีเท้าที่ดีอะไรเงี้ยผมว่า
ครับทีนี้มาพูดถึงแมตช์วันพรุ่งนี้ครับสื่อทุกสำนัก ต่างลงความเห็นว่าเมืองทองเป็นรองเยอะมากฮะมวยรู้สึกยังไงบ้างครับเขาไล่ตั้งแต่โค้ชกองหลังมิดฟิลด์กองหน้าเป็นรองทุกตำแหน่งฮะ
ครับผมว่ามันฟุตบอล11คนนะครับลงไปในสนามมันก็มีแค่11คนอะ
ครับ อ่า
มันก็ต้องแบบว่า รวมใจกันในนั้นนะผมว่าไม่มีใครเป็นได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันมากมายขนาดนั้นผมว่ามันแล้วฟุตบอลมันนัดเดียวอะไรเงี้ยมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยผมว่า
ครับ ลืมเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วไปหรือยังครับเราเข้าชิงมีโอกาสเข้าชิงแต่เราก็พลาดท่าชลบุรีฮะ
ก็ผมว่า
อืม
ครั้งนี้ก็พร้อมกว่าครั้งที่แล้วเยอะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วมันเหมือนแบบว่า
ครับ
แข่งติดๆกันหลายอย่างแล้วก็พวกผมเพิ่งกลับมาจากเอเชียนเกมอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
อืม
ทำให้สภาพทีมมันยังไม่นิ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันก็แบบว่า เหมือนช่วงท้ายๆของฤดูกาลแล้วก็ทุกคนก็เริ่มเข้าใจระบบมากขึ้นเทคนิคอะไรเงี้ยที่ลงไปเล่นอะไรเงี้ยผมว่า เราก็เป็นทีมที่ดีขึ้นกว่า ช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
ครับส่วนตัวลึกๆมีเทคนิคที่จะเอาชนะแผงหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ครับเขาสถิติเสียประตูน้อยมากฮะ
ผมว่าเราต้องดูเราต้องเล่นตามเทคนิคของโค้ชแหละผมว่าโค้ชน่าจะมองเกมออกว่าแบบ ตรงไหนที่เป็นจุดแข็งของเขาแล้วก็ ตรงไหนที่บุรีรัมย์เขายังไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยผมว่าเราก็ต้อง มีแท็กติกหรือรูปเกมที่เราจะต้องไปสู้กับเขาไม่ใช่แบบว่าเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมว่าเราก็ต้องวางหมากเหมือนกัน
และตอนนี้มุ้ยว่าเพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวมุ้ยเองความมุ่งมั่นสูงแค่ไหนฮะ
ผมว่าเรามุ่งมั่นมากเลยเพราะว่าเป็นรายการเดียวที่เราเหลืออยู่แล้วก็ เหมือนครั้งที่แล้วเราก็เข้าชิงเหมือนกันแล้วแบบเราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าครั้งนี้เราก็ต้อง มุ่งมั่นมากกว่าเดิมแล้วก็พยายามทำงานหนัก ในช่วงเวลาที่เหลืออะไรเงี้ยผมว่าเราก็มีลุ้นเหมือนกัน
นับว่าเป็นข่าวดีนะครับที่เห็นใหม่เดินได้แล้วก็ซ้อมได้นะฮะ
ก็พร้อมครับสำหรับพรุ่งนี้ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คิดว่าน่าจะได้เห็นลงสนามพรุ่งนี้ครับ
อ่าฮะความมั่นใจความมุ่งมั่นของเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างครับตอนนี้เหลือถ้วยเดียว
คือตอนนี้ทุกคนแบบกระหายมากที่อยากจะเล่นวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่ามันเป็นศักดิ์ศรีด้วยแล้วก็มันเป็นถ้วยที่เราหวังมากครับสำหรับถ้วยพรุ่งนี้ครับ
สื่อทุกสำนักลงความเห็นว่าเราเป็นรองเยอะมาก
นะก็คือเป็นสิ่งที่ดีเราจะได้ไม่ต้องกดดันคือ เราเล่นได้เต็มที่ครับครับผม
เมืองทองของเราอาจจะต้องเจอการเล่นลูกครอสจากข้างแล้วก็บอมเข้ามาจากนักเตะที่สูงใหญ่ฮะเรารับมือได้นะครับ
ครับเราก็พอรู้ว่าเขาจะโยนตรงจุดไหนครับแค่เราสมาธิกับตรงเวลาที่เราเสีย
อืม
ฟรีคิกหรือว่า corner หรือไม่จำเป็นก็คือไม่พยายามเสียตรงนั้นครับก็คือเป็นการแก้ตรงต้นเหตุนะครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆทีมมักจะเจอในการเล่นกับทีมบุรีรัมย์ PEA คือเรื่องของการแบบ เอานักเตะต่างชาติของเขาฮะหรือการจังลูกฟาวล์ลูกจุดโทษลูกอะไรเงี้ยเรามีการระวังเรื่องพวกนี้ไหมฮะ
ก็พรุ่งนี้คงเล่นตามเกมครับคงผมว่าสนามกลางด้วยแล้วก็คนดูเยอะเขาคงไม่น่าจะทำอะไรที่มันแบบไม่ดีครับผมคิดว่าน่าจะ อะไรที่มันเป็นกลางครับพรุ่งนี้น่าจะสนุกครับพรุ่งนี้
อือฮึโดยส่วนตัวลึกๆนะฮะเรามีวิธีที่จะเอาชนะผู้เล่นของเขาได้ฮะเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ไทยลีกศักดิ์ศรีเขาดีกว่าเราแน่นอนเรามีวิธีเอาชนะนะ
ก็ผมคิดว่าพรุ่งนี้มัน11กับ11ในสนามแล้วก็ เราก็ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับคิดว่าน่า จะโอเคครับ
นะฮะสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ทุกฉบับต่างบอกว่าเมืองทองเป็นรองบุรีรัมย์PEA ทุกตำแหน่งเลย ดาโน่รู้สึกยังไง
อืม คิดว่าบาทเป็นฟุตบอลนะ
อืม
ต้องแพ้ต้องชนะเป็นฟุตบอล
อืม
บาทมั่นใจต้องแมตช์นี้ต้องชนะบุรีรัมย์ได้
อืมผู้เล่นต่างชาติของทีมบุรีรัมย์เขาดีกว่าผู้เล่นต่างชาติของเราไหมครับ
บาท ไม่ใช่ของดีดีของ
อืม
Muangthong ทีมชาติอ่ะก็ Muangthong นักบอลทีมชาติตอนนี้ มีปัญหาเยอะ มีคริสเตียนมีเจปาลีมีเจบัต
อืม อืม
ไม่ฟิตเกินเท่าไหร่อะบัต ไม่เชื่อ ทีมชาติที่บุรีรัมย์ดีกว่า
อืม
ของ Muangthong ไม่เชื่อ
อย่างแมตช์ที่แล้วดาโน่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าดาโน่เป็นผู้เล่นต่างชาติที่ดีที่สุดในไทยลีก
อืม <laughs> ดีใจอ่ะบัตต้องชนะบุรีรัมย์ก่อนนะแล้วก็ต้องเชียร์ต้องรู้ถ้าเป็นดีหรือไม่ดีอ่ะ
อืม อืม เพื่อนๆมีสมาธิไหมครับเรื่องผู้ตัดสินในเกมนี้ฮะ
อืม บารู้ว่าบากรรมการไม่เชียร์ชาวบุรีรัมย์ตลอดเวลาเลยบาแมตช์นี้อ่ะไม่ต้องติ้งแบบนี้นะก็ต้องเล่นเต็มที่เลยคิดว่าชนะต้องชนะบุรีรัมย์
อืม อืม ชนะในเกมให้ได้ไม่ต้องต่อเวลาไม่ต้องยิงจุดโทษ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ชนะไม่ต้องทิ้งสุดโต่งแต่ทุกคนอยากเล่นเต็มที่เลย
นะ
ใช่
คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงไหมครับดาโน่
ใช่พี่ทุกคนมั่นใจอะนักบอลทุกคนมั่นใจ
อืม
ชนะชนะชนะได้นะ ทุกคน อยากชนะบุรีรัมย์ได้
ก็อยากจะฝากถึงกองเชียร์อุลตร้าเมืองทองทุกคนนะครับ ไปให้กำลังใจทีมกันเยอะๆในพรุ่งนี้เวลา 19 นาฬิกาที่สนามศุภชลาศัยครับผมหวังว่าเราจะเฮร่วมกันครับขอบคุณครับ
ก็ กองเชียร์เมืองทองทุกคนครับก็อยากให้เข้าไปร่วมกันช่วยเชียร์เหมือนปีที่แล้วที่แบบคนดูเต็มสนามอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึก ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วผมว่ามันเป็นแรงกระตุ้นเราตลอด 90 นาทีเลยครับผมก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาช่วยเชียร์พวกผมกันเยอะๆครับ
ก็ผมว่าพรุ่งนี้ครับคือมันเหมือนเล่นในบ้านเราด้วยเล่นในกรุงเทพนะครับก็
ครับ
ถ้าใครไม่ว่างก็อยากให้ว่างดีกว่า <laughs> อยากให้ไปกันเยอะๆครับเพราะว่าเราต้องการกำลังใจมากครับเพราะว่าพรุ่งนี้คิดว่าของเขาก็น่าจะมาเยอะก็แต่อยากให้เราเยอะกว่าแล้วก็ดังกว่าอยากให้มีตรงนั้นครับสีแดงๆขอให้เต็มสนามเลยครับพรุ่งนี้ครับ
ครับ อย่างแมตช์เทโรโอเคไหม
ดีครับ อยาก
บรรยากาศดีเลย
ครับผม
ขอแบบนั้นอีก
ครับ
2-3 เท่า
ครับผมต้องการเยอะๆครับพรุ่งนี้แล้วพวกผมจะวิ่งกันให้สุดชีวิตเลยครับ